ดูไม่ได้เลยวะ
ยุ่ง
เครียดอะไรนักหนาวะถึงกับไปกินจนแฮงก์เนี่ย กาแฟกู
แต่ร้านกู
มันจะตัดสินใจอะไรยากขนาดนั้นวะปกติแกก็คิดเร็วทำเร็วอยู่แล้วนี่
พูดง่ายนะเว้ย แกลองมาเป็นฉันดิ แกไม่ได้มีครอบครัว ไม่ได้มีลูก แกจะรู้อะไรวะ ถ้าเกิดฉันตัดสินใจไปอังกฤษตอนเนี้ย แล้วน้องแพรเขาจะอยู่ยังไง อยู่กับใคร ฝากแกไว้เหรอ ได้ปะล่ะ
ทำอย่างกับตอนนั้นน่ะ แกไม่มีครอบครัว
ก็เพราะไอ้ตอนนั้นเนี่ยแหละ ฉันถึงเครียดอยู่อย่างนี้ไง การที่ตัดสินใจไปทำตามความฝันตอนนั้นนะเว้ย มันทำให้ฉันได้รู้ ว่าทางครอบครัวไม่โอเค เขาไม่มีความสุขกัน แล้วถ้าเกิดฉันตัดสินใจไปอีกรอบนึง มันไม่แย่ไปกว่าเดิมหรอวะ แกลองคิดดูนะเว้ย น้องแพรจะรู้สึกยังไงวะ พ่อทิ้งลูกไปหนนึงละ เพื่อที่จะทำตามความฝันของตัวเอง แล้วคราวเนี้ย แม่ก็เพิ่งเสีย แล้วพ่อยังจะมาทิ้งไปอีกรอบนึงอะ กว่าจะทำให้น้องแพร กลับมายิ้มและร่าเริงได้อีกรอบนึงอะ มันยากนะเว้ย ฉันว่าถ้าเกิดว่าฉันไปตอนเนี้ย น้องแพรอาจจะโกรธและเกลียดฉันไปเลยก็ได้
แล้วแกจะตัดสินใจเรื่องน้องแพรเพราะว่าแกรู้สึกผิดแค่นั้นเหรอ
พูดยากว่ะ มันก็จริงนะเว้ย ว่าชีวิตที่ผ่านมา ฉันถ่ายภาพมากกว่าอยู่กับครอบครัว รักการถ่ายภาพ เวลาเครียด เวลาไม่มีอะไรทำ ออกไปถ่ายภาพ ฉันก็หาย แต่พอฉันได้มีโอกาสอยู่กับน้องแพรมากขึ้นน่ะ ฉันก็รู้ว่ะ ว่าฉันเองก็มีความสุขเหมือนกัน แกก็รู้ ว่าน้องแพรเป็นเด็กน่ารัก ใครอยู่ด้วยก็มีความสุข ฉันว่าฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นว่ะ ที่แกถามฉันอะ ว่าฉันรู้สึกผิดหรือเปล่า ที่เลือกแบบนี้ ฉันว่าไม่นะวะ ไอ้ที่หลายคนเขาพูดกันอะ ตอนนี้ฉันเข้าใจเลยนะเว้ย สายใยพ่อลูก แม่งมีอยู่จริงว่ะ